สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเมลก็ไม่ได้มานะคะอย่างโดดเดี่ยวนะคะเออตอนนี้แบบเมลอยู่กับใครบางคนนะคะ อยู่กับเพื่อนรักของเมลเองนะคะ แต่ว่าคือเมลเนี่ยจะมาดูดวงนะคะ เพื่อนของเมลนะคะ คือเราเนี่ยจะค่อยๆ เปิดไพ่แง้มสิ่งที่เขาเนี่ยเป็นนะคะแล้วก็คือท่านพี่เนี่ยถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเขาก็สามารถถามมาได้เลยนะคะคำถามแรกเพื่อนเมลธาตุอะไรคะเมลจะเปิดไพ่นะคะทุกคนเฮ้ย เหมือนไพ่อะเขาจะไม่บอกว่าเป็นธาตุอะไรเขายังไม่น่าให้แบบเขายังไม่ได้ให้แย้มแต่มีคนเดาว่าเป็นธาตุน้ำแต่คือไพ่เนี่ยคือขึ้นมาแบบราชาราชินีถือดาบต้องถามว่าเพื่อนเนี่ยเป็นคนออกแนวแบบว่าเหมือนเป็นคนที่แบบว่าพูดจาตรงไปตรงมาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงอ่าเป็นประมาณนี้ไหมเดี๋ยวคำถามแรกนะคะเพื่อนจะตอบได้แค่ใช่หรือไม่เท่านั้นเอาเป็นว่าอันเนี้ยคือมันไม่ออกว่าธาตุธาตุแบบว่าตรงๆธาตุทองสาว
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด
เราจะถามว่าเพื่อนเนี่ยเป็นคนที่แบบพูดจาตรงไปตรงมาเป็นแบบภาวะผู้นำสูงไหมเพื่อนตอบได้แค่ใช่หรือไม่เท่านั้น
ใช่ค่ะ
อุ้ยทุกคนคะทุกคนได้ยินเสียงเพื่อนเมลยังเฮ้ยเสียงน่ารักเสียงน่ารักเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย member เปิดวันไหนครับ <laughs> ก็บอกเลยว่าไพ่นะคะคือออกมาแบบคือคือไพ่ออกมาแบบว่าราชาราชินีถือดาบกับแบบเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญก็คือแบบว่าออกมาเป็นแบบนางไม้แสดงว่าเนี่ยเขาแบบอยากอยู่ใกล้นางไม้หรือเปล่า ทุกคนคะไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณเพื่อนคะคุณเพื่อนช่วยแบบว่าแนะนำตัวแบบว่าบอกชื่อเลยวันนี้แบบ exclusive สุดๆเราจะแบบบอกชื่อเลยเราจะแบบไม่เก็บเป็นความลับอีกต่อไปอยากรู้ไหมอยากรู้ไหมอยากรู้ไหมอยากครับอยากครับอยากครับเฮ้ยอยากครับโอเค
ชื่อซีรีนค่ะ
ชื่อซีรีนะคะทุกคนโอ๊ย
บัดซบนี่เราหยุดยิ้มไม่ได้
ชื่อซีรีนะคะทุกคนมันไงเฮ้ยชื่อน่ารักปะเฮ้ยแบบซีรีนเราอะบอกแค่ชื่ออะมันก็อาจจะแบบอืมมันมันต้องแบบเมลเมลรู้สึกว่าคือเราอยู่กันแบบไกลเกินไปอะเออเมลว่าแบบเดี๋ยวเมลเมลขอเอาเขามาแบบใกล้ใกล้ใกล้ๆหน่อยแบบ อ่าทุกคนคะอุ๊ยเขามีส่วนที่งอกออกมาทุกคนคะ <laughs> ซีรีนเป็นอะไรกับซิริครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเคซีรีนชอบคนแบบไหนอ่าเดี๋ยวมันจะขอเปิดไพ่นะคะหุยทุกคนไพ่อะก็คือมันก็ชัดแล้วว่าหูเป็นขนาดนั้นอะหูมีกิ่งไม้ขนาดนั้นอะมันก็มีอยู่คนเดียวปะเออ เฮ้ยซีรีนชอบคนแบบไหนซีรีนเนี่ยชอบคนที่หูเป็นกิ่งไม้เป็นคนที่แบบว่าขยันทำมาหากิน มีความเป็นราชินีถือถ้วยก็คือเป็นคนที่แบบว่ามีความอ่อนโยนจิตใจดีมีเมตตารักสัตว์เป็นคนที่แบบว่ามีเมตตาต่อทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไพ่สามเหรียญก็คือเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ทำงานเป็นแบบศิลปินเป็นแบบนักแต่งเพลงแบบทำงานเกี่ยวกับแบบว่า create ของ creative อะไรแบบเนี้ยมันชัดขนาดเนี้ยท่านพี่แบบใช่ไหมคะซีรีน ซีรีนอย่างเงียบนานซีรีนตอบตอบเขาไปเลย
อึ้งอยู่ค่ะ แต่ถามว่าใช่ไหมก็ใช่
ซีรีนซีรีนปฏิเสธไพ่ไม่ได้หรอกนะไพ่อะเขาได้ล้วงลึกสิ่งที่มันอยู่ในใจซีรีนแล้วแทบจะล็อกไพ่เมลไม่ได้ล็อกเมลสาบานด้วยเกียรติเกียรติของนางไม้เลยว่าเมลไม่ได้ล็อกคือเอาจริงๆอ่ะก่อนไลฟ์คือเราแบบตื่นเต้นมากคือแบบตอนแรกอ่ะเหมือนเมลจะตื่นเต้นกว่านะแต่พอเริ่มไลฟ์คือซีรีนคือแบบคือตอนเนี้ยในห้องอ่ะมีเตียงอยู่ซีรีนก็คือไปแบบไปแบบไปแบบว่าไปไอ้นั่นบนเตียงค่ะทุกคนไอ้นั่นบนเตียงคืออะไรวะ
ไอ้นั่น
ไปไปไปนอนดิ้นดิ้นบนเตียงเออไปแบบดิ้นดิ้นบนเตียงแล้วแบบตื่นเต้นนะเพราะงั้นทุกคน ทุกคนเอาใจช่วยซีรีนกันด้วยนะคะจริงๆอืม
มาเล็ดพันแห่งดวงดาวช่างพรางพราวสุขสกาวดาวกับเรานั้นได้พบเธอเวลาที่เพลอไปสบตาเหมือนต้องมนต์สะกดใบไม้ดวงหล่นลงบนธาดา รอวันได้พบเธอวันที่กลุ่มของดาวโคจรเจอกันอีกครั้ง